สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะพี่น้อง ทั้งลาว ทั้งไทย แล้วก็ต่างประเทศพี่น้องจ๋า มื้อนี้พามากินบักม่วงดอง แล้วก็บักกะท้อนดองจ้ะพี่น้อง จากช่อง Happy Pig Thailand นะจ๊ะพี่น้องจ๋า มากินนำกันจ้า นี่จ้ะพี่น้อง อ่อนใส่อันนั้นพริกเกลือโรยลงเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็มีจ้ำอยู่เด้ มาจ้ะพี่น้อง กินนำกัน มื้อนี้กินของดองจ้ะพี่น้องจ้า กรอบดี แซ่บพี่น้อง คิดฮอดอยู่เด้อพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน ทีมงานหอมสาด FC ใหม่ FC เก่า คิดฮอดเบิดทุกผู้ทุกคน ยายตุ้ยทางปากเซ คิดฮอดเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่มากดติดตามให้เป็นกำลังใจเนาะ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ออนก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ที่มาให้เป็นกำลังใจเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เว้านำกินนำ ตาแจ้ง ลูกชายอยู่หน้าบ้าน เช็ดมือ แซ่บพี่น้องเอ้ย กรอบกรอบ ลูกชาย บายบาย รอแป๊บนึง ก็ ดึงต้นไม้พ่อเด้อ ดึงต้นไม้พ่อเด้อ ครับ น้องพ่อ โจโจ้ เห็นโจโจ้ เห็นจิ้งจก ตาแจ่มสว่างพาเพลิน พี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน กรอบแซ่บดีพี่น้องจ้ะ <laughs> ขอโทษน้ำลายพี่น้องเลย <laughs> น้ำลายแตก ขอโทษขออภัยพี่น้อง น้ำลายแตก เจ้าของกินเองอะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิไปก่อนเลยจ้ะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ออนเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกเม้นต์ทุกกำลังใจที่ให้ออนมาเด้อ ออนก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เนาะ ถ้าบ่มีพี่มีน้องก็คือบ่มีแฮงสู้ต่อเนาะจ้ะพี่น้อง มีกำลังใจจากพี่จากน้องแล้วก็มีแฮงสู้ต่อไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ พี่น้องคนใดท้ออิหยังก็อย่าท้อเลยจ้ะพี่น้อง สู้ๆ ต่อๆ ไปนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย